สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เต่าทองมีโอกาสมา ตรวจแปลงนานะครับ หลังจากที่เราได้หว่านปุ๋ยไปครั้งที่สองครั้งสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่ วันเสาร์ ก่อนหน้านั้น อันนี้ก็วัน วันเสาร์ก็เจ็ดวัน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายไปได้สิบสองวันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ลำต้นก็รู้สึกตั้งท้องขึ้นมาใหญ่ ได้บำรุงต้นเขียวชอุ่มนะครับ เขียวขจีขึ้นมา ตอนแรกคิดว่าแต่จะไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วพี่น้อง เพราะว่า ฝนฟ้าพายุพัดผ่านมาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ หว่านแล้วก็ฟื้นขึ้นมา หลังจากที่เราตัด อันนี้ต้นนี้เป็นต้นที่ตัด ตัดก่อนที่จะมาหว่านนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดลำต้นมันสูงมากพี่น้อง สูงจนก็คือถ้าถ้าเราไม่ตัดตอนนี้ก็ ล้มละนะจะล้มละเนระนาดแล้วเพราะว่า แนวนาแปลงอื่นที่เขาไม่ได้ตัดก็ล้มนะครับ แต่ว่าของเขาเป็นข้าวเบา พันธุ์ข้าวเบามะลิกขสิบห้าก็ส่วนใหญ่ก็ออกรวงกันแล้วนะครับ แต่ของเราเป็น ข้าวพันธุ์หนักนะครับกขหนึ่งศูนย์ห้า กขหนึ่งศูนย์ห้าเป็นมะลิพันธุ์หนัก ก็จะประมาณนู่น เดือนพฤศจิกาพี่น้อง ตุลาตอนนี้ก็คือตั้งท้องแก่ละตั้งท้องแก่ แล้วก็ประมาณ ปลายเดือนปลายเดือนตุลาน่าจะออกรวงมาพฤศจิกาก็ ปลายพฤศจิกาหรือต้นต้นธันวาน่าจะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เขียวขจีนะฮะ งามนะครับ เพราะว่าตัดออกมาแล้ว ข้างล่างช่วงลำต้นที่ตัดเนี่ยก็ร่องรอยตัด ที่ขึ้นมาใหม่ก็คือส่วนที่ ต้นเดิมนะครับไม่ได้ไม่ได้ตัดลำต้นทิ้ง ก็งอกงามนะครับ ใส่ปุ๋ยได้สิบสอง สิบสามวัน ตอนนี้ก็ถือว่า ท้องก็สมบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเขาจะออกรวงเขาก็จะยืดลำต้นขึ้นมาอีกประมาณ เกือบสองคืบ ตอนออกรวงเขาจะยืดลำต้นขึ้นมาก็จะสูงนะฮะสูงกว่าสูงกว่านี้อีก นะโซนใต้ต้นไม้นี่ตอนนี้มันต่ำนะฮะตัดต่ำเพราะว่าต้นมัน มันถูกเงาของต้นไม้บดบัง ก็เลยไม่ค่อยสูงนะครับ จริงๆมันสูงนะแต่ว่าตัด ตัดออกนะเพื่อให้ต้นที่มันแคร่แกร่นนะ ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกันกับต้นใหม่นะฮะ อันนี้ก็ใบเก่าที่ตัดนะฮะก็ยังงอกขึ้นมา ก็ยังมีแซมแซมอยู่ แต่ว่า ท้องก็แก่แล้วนะฮะท้องแก่ เนี่ยก็คงปลายเดือนนี้นะฮะน่าจะ ออกรวงได้หมดนะฮะอันนี้ก็คือนาแปลง แปลงข้างเคียงอันนี้เขาไม่ได้ตัดแล้วก็แปลว่าเป็นนาที่เขาลอก เขาลอกหน้าดินออก ลอกหน้าดินออกจนจนถึง ลูกรังนะฮะก็ไม่มีอาหารไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่แต่ตอนนั้นก็หว่านปุ๋ยเขียวแต่ตอนนี้ปุ๋ยหมดฤทธิ์หมดอาหารแล้ว ของเราหว่านได้ไปสิบสองสิบสามวัน ก็ยังเขียวขจีอยู่ก็ได้เท่านี้ก็พอใจแล้วพี่น้อง อย่างน้อยก็ ถ้า ลำบากยากแค้นอะไรก็ยังมี มีข้าว <laughs> ชาวนาก็มีข้าวเป็นอาหารนะฮะไม่มีอะไรก็มีข้าว พอมีข้าวก็รอดตายแล้วนะฮะ นามีอยู่สี่แปลงนะฮะแปลงอันนี้แปลงที่สี่ แปลงที่สามแปลงที่สองแปลงที่หนึ่ง ของทั้งหมดก็หกไร่ พอได้กินอยู่นะฮะ เมื่อกี้พายุเข้ามาตลอดเลยนะฮะคิดว่าแต่โอ้ไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วนะฮะ ตอนนี้พายุ พายุซาแล้วนะตั้งแต่วันออกพรรษามาลมหนาวก็พัด ลมหนาวก็พัดมานะฮะลมหนาวพัดมาตลอดเลยนะฮะแล้วก็ บางแปลงก็ น้ำเหือดแห้ง อันนี้ก็พอดีเลยพี่น้องครับพอดีน้ำแห้งพอดีเพราะว่าถ้าลมมาอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวน้ำก็แห้งข้าวออกรวงก็ พอดีพอดีไม่ขาดน้ำ ไม่ขาดน้ำเกินไปแล้วก็น้ำก็ไม่เยอะเพราะว่าถ้าน้ำเยอะต้นก็ไม่แข็งแรงมันก็ล้มง่ายนะครับ พอน้ำเหือดแห้งก็เวลาเกี่ยวก็ง่ายนะฮะ ไม่เละเทะ รถเกี่ยวก็ลง ลงสบายนะครับ เนี่ยร่องรอยที่เราตัดตัดไปแต่ส่วนที่งอกขึ้นมาใหม่ก็คือต้นเดิมนะฮะแต่ว่า เราไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดโคนนะฮะ ตัดเป็นเพียงปลายยอดที่มันสูงประมาณศอกหนึ่งนะครับ เขาก็ออกตอนนี้ก็ท้องแก่ ท้องแก่เยอะแล้วนะแต่ว่า ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมาที่ที่แล้วก็เสียใจนะเนี่ยพี่น้องเพราะว่าถ้าเราไม่ได้หว่านปุ๋ยไปนะ ต้นข้าวมันก็จะ ไม่งาม ไม่งามนะครับ อันนี้พันธุ์ข้าวที่ปนมา เป็นพันธุ์ข้าวกขสิบห้าข้าวเบาที่ปนมา ข้าวไหนที่ปนมาก็ออกรวงก่อนนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับประปรายไม่เยอะนะครับ เพราะปกติก็จะทำข้าวเบานะฮะข้าวเบา มันก็ยังมีเม็ดของพันธุ์ข้าวเบาหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เลยออกรวงมาก่อน แต่ว่าข้าวมะลิส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวหนักก็ยังไม่ออกรวงนะฮะส่วนที่ออกรวงก็คือข้าวเบา ข้าวเบาอ่ะนาแปลงนู้นก็เป็นข้าวเบานะก็ออกรวงมาแล้วนะเกือบเต็มแปลงเขาแล้วนะครับ เพราะว่าประมาณปลายปลายตุลาเนี่ยเขาก็คงได้เกี่ยว แต่ของเราปลายปลายตุลาก็คงออกรวงหมดว่าจะช้ากว่าเพราะว่าเป็นมะลิข้าวพันธุ์หนัก ข้าวพันธุ์หนักก็จะใช้เวลาในการฟูมฟักเมล็ด แต่ว่าผลเวลาเกี่ยวออกมานะฮะ กระสอบต่อกระสอบเท่ากันน้ำหนักคนละเรื่องนะต่างกันเป็น สิบยี่สิบ กิโลนะครับ เทียบระหว่างกระสอบนะ น้ำหนักของเม็ดข้าว อาจจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ที่ออกรวงก่อนก็คือ พันธุ์ข้าวเบานะครับพันธุ์ข้าวเบาที่มันผสมมานะครับก็เป็นมะลิเหมือนกันนะฮะ มะลิหอมเหมือนกันแต่ว่ากขสิบห้า แต่ที่ยังไม่ออกรวงตั้งท้อง เต็มที่นี้ก็คือเป็นข้าวหนักกขหนึ่งศูนย์ห้า ลำต้นก็ใหญ่แต่ว่า ดูเหมือนเตี้ยนะพี่น้องเพราะว่ามันยังไม่ออกรวง เดี๋ยวถ้าออกรวงขึ้นมาก็จะยืดอันนี้เพราะว่าเราตัด เราตัดนะถ้าไม่ตัดก็จะสูง สูงเพิ่มอีกมาประมาณ สี่สิบเซนนะพี่น้อง เวลาลมหนาวมาอย่างเงี้ยก็จะล้มระเนระนาดนะล้มระเนระนาด ถ้ามันล้มมาแล้วก็คือ ข้าวก็ส่งสารอาหารไปบำรุงเม็ดไม่ได้ก็ ทำให้ต้นลีบนะครับลีบ อันนี้ก็เลยถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับเก็บไว้ย้อนดูภายหลังว่า แปลงนาของเรา ที่ทำแต่ละปีแต่ละปีนะ ความอุดมสมบูรณ์แตกต่างกันนะครับ ปีนี้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นปีที่ข้าวงามนะครับ แปลงนาส่วนใหญ่ข้าวงาม พอดีโชคดีโซนที่เราอยู่เป็นโซนนาดอนนะฮะน้ำไม่ท่วม น้ำท่วมไม่ถึงนะก็เลย ทำให้ข้าวได้กว่าทุกปีนะครับพี่น้อง แต่ก็น่าเห็นใจพี่น้องที่ น้ำท่วมนานะครับตรงที่ราบลุ่มทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ขอกำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ ให้ชาวนาได้ต่อสู้กับอุปสรรคความยากลำบากสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ